ครับสวัสดีด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Lost Saga Thailand นะครับวันนี้ครับ ผมจะมาเปิดกล่องกันนะครับ ไม่ได้เปิดกล่องสิ นี่ครับ500,000นะ500,000นี่ครับ500,000เป็นไงล่ะครับโอ้500,000เลยนะครับ500,000 500,000 500,000ไปเลยทีเดียว500,000ครับผม แจกกัน500,000กันเลยทีเดียวครับ เป็นไงล่ะครับนี่ครับ500,000ครับเขาแจกกัน500,000ครับ นี่ครับ แล้วก็ไอเทมต่อไปก็เป็นนี่ครับ นี่ครับ นี่6รางวัลเลยทีเดียว เปิดกล่องกันก่อนเลยครับนี่ครับได้แล้วครับได้แล้วครับโอ้โหเอามาทำไมเนี่ย เอามาทำไมเนี่ยขายเลยครับ ทนไม่ได้ครับนี่ครับมาแล้วครับ500,000ครับนี่ครับ400,000 500,000ครับมาดูของใน market กันดีกว่าซื้ออะไรดีครับซื้ออะไรดีครับวันนี้ครับ น่าจะเป็นเอาเป็นอะไรดีนะครับเอาเป็นอะไรดีครับวันนี้ครับ วันนี้เขาเอาแต่ของกากลงกันทั้งนั้นเลยครับ ไม่มีแต่ของกากเนี่ยขอหน่อยดิ ขอของโหดๆหน่อย โหดๆเลยครับพี่เอามันโหดๆเลยโหดๆเอามาโหดๆครับมันไม่มีของโหดเลยครับ เมื่อของโหดอยู่ไหนครับ มันไม่เอาของโหดลงมาขายครับ สงสัยจะโดนซื้อหมดแล้วครับน่าจะนะครับเป็นครับ เนี่ยครับน่าจะทิ้งไปหมดแล้วครับ น่าจะโดนซื้อหมดแล้วของอะไรพวกนี้ครับ มันแพงเกินนะครับบางอย่างมันก็แพงเกินไป บางสิ่งบางอย่างมันก็แพงเกินไปนะครับ แพงจนซื้อไม่ได้ครับไม่มีเงินครับ นี่เป็นไงนะครับ นี่ของโหดมัน700,000ครับไอ้นี่ครับเสื้อนี้ครับ สวยครับเสื้อ แต่ว่านะ เน้นที่ประสิทธิภาพครับไม่ได้เน้นที่สวยครับเน้นที่สวยไม่ได้ครับ บวก10 900,000 หรือ1 ล้าน <laughs> แพงเกินแพงเกินไปแล้ว แพงเกินครับอันอื่นครับ อันอื่นครับ ไม่มีเลยครับงั้นเลือกในหมวดหมู่เลยแล้วกัน เสื้อได้มีอะไรบ้างครับ เสื้อตอนนี้ครับมีแค่400,000ครับ เสื้อนี้มัน มีประสิทธิภาพดีครับไม่อยากใช้ครับเสื้อ ใช้ไม่คล่องครับ โหเสื้อ1,500,000นี่อะไรเนี่ยปิดครับโอ้โห มันไม่มีของให้ซื้อของโหดเลย นี่ไงครับนี่ไงครับ ว่าทำไมครับไม่เข้าใจครับ บวก6ครับไม่เอาครับ60,000เฮ้ย600,000สงสัยเสื้อโดนซื้อไปแล้วเมื่อกี้ครับ มันลดลงไปครับวันนั้นเอาหมวกก็ได้ครับ อันอื่นไม่ได้ครับเอาหมวกดีกว่าโอเคครับ หมวกครับหมวกหมวกครับหมวก มาหน่อยสิหมวก หมวกมะม่วงนะครับไม่มีเลยครับของดีๆไม่มีเลยครับ ได้ตั้ง500,000ซื้ออะไรไม่ได้แล้วสงสัยต้องเก็บเงินไว้แล้วครับ แบบนี้ครับไม่ได้ซื้อแน่นอนครับ ดูครับเอาแต่ของไก่ลงนั้นเลยครับ ไก่ตรงนี้ไก่ โอ้โหแต่ใหม่เนี้ย มันเป็นผ้าคลุมแล้วกันครับผ้าคลุมโอ้โห400,000โอ้โหของกากขนาดนี้จะขายอีก400,000โอ้ยนี่ครับอันนี้สวยครับ อยากได้ครับอันนี้ครับอยากได้ครับ นี่อยากได้ครับ แป๊บนึงครับ เนื่องจากว่า <laughs> เป็นของที่อยากได้แล้ว ต้องตัดสินใจซื้อครับแป๊บนึงครับ หาของขายก่อนครับ ของที่ใช้ขายในวันนี้ อันนี้แล้วกันครับนี่ครับ แล้วก็ไอ้เสื้อขี้นี่เก็บนะครับ ขายนี้ก่อนเลยครับ เนี่ยครับขายทิ้งแม่งเลยครับ ให้มัน7,000ครับ10,000เดียวเองครับ ทั้งหมดมัน50,000ครับ ขายถาวรครับ ทั้งหมดมี50,000นะครับ เพราะฉะนั้นครับรีบหาเลยครับ50,000ครับ50,000ครับ เน้นเลยนะครับ50,000ครับ อันนี้มาทำไมอ่ะขายครับ50,000ครับเพื่อได้50,000ครับยอมขายครับ ยอมขายเลยทีเดียวนะครับ เพื่อให้ได้50,000ครับ เสื้อนี้ครับนี่ครับเสื้อนี้ครับ ได้มาจากครั้งที่แล้วครับที่ขายเลยครับ มีไว้ทำอะไรครับไม่มีก็เปล่าประโยชน์ครับ มาทำไมก็ไม่รู้ครับ นี่เสื้อเป็นหมวกวะครับถาวรไม่อยากขายมากเลย อะไรเดี๋ยวครับสงสัยเงินจะไม่พอแล้วนะครับ เงินไม่พอครับ ทำไงได้ครับ เงินไม่พอครับ โอ้อยากได้ อันนี้ครับนี่ครับ50,000ครับ มันจะแพงเกินไปเปล่าครับ แพงเกินครับ เพราะฉะนั้นครับอันอื่นครับ อันนี้ไม่ได้ต้องอันอื่นเลยครับผมรอเลยครับไปเลยครับหาครับ หาครับอันอื่นครับ ได้มาตั้ง500,000ไม่มีของดีๆขายเลยครับ ครับมีครับเพราะฉะนั้นครับ จบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีของดีๆให้ขายครับเพราะฉะนั้นครับ ไปครับเจอกันครับคลิปหน้าครับ